สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง f อทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคลองพารวยเนาะ,ค,ะค่ะขามือนี่เนาะค่ะแอดก็ไดเดินทางมาเนาะคะ่ะมาตามแนวทางเนาะ,ค,ะ,ออนะ,ค,ะนค่ะของพ่อหอยเนาะค่ะพี่น้องค่ะของพองหอยฝากตอนพี่น้อง f c ว่าพ่พองหอยจะให้ตัวใดเด็ดขนาดไหนเนาะคะ่ะพี่น้อง f c ท่าทนใดเนาะคะ่ะที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะคะ่ะอ,อ,อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะคะ่ะ เกือทีชิบะได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะเกาะเบาๆไล่ย้ายห่างเนาะค่ะก็เขามารับชมรับฟังจากพอหอยพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีครับผมพอหอยครับสวัครับพี่น้องทุกคนซโอ้ก็ใส่เสื้อแดงเป็นตมันใจแท้ครับเหมือนมันใจยื่งเงื่อนมันใจยื้อมันใจยื้อนะฮแมันจังหดจังไดาหัวจะหลุดงวดบางนึงนี่นึงเออมันวิกเกอร์ดิล้วน เพิ่งเกรรูงวดเมื่อกี้นี่นึงแมนสามงวดมาเนาะบานนี่กับมาโหดบ้าโอ้แต่ว่ากับเลขงามเป็นตามาอีรีเนาะแปดหาสองกับแปดหานยแมนแต่ว่าบอมาบอมาเสี <laughs> ยดายค่ะเสียดายบัตรที่มาัมานมนศูนย์เก่ามา09ศูนยูนเก่าตัวหาซื้อยงงากง่แมนโอ้แต่ว่ากัน บ่เป็นยังไงครับพ่อไหเพราะว่ามันแมนแมนแม่นของบุนี้มีขาดมีเข่าไม่หลุดได้แม่นมีหลุดแดดครับมันกลายเป็นอดีตไปแล้วดิครับแม่นอยู่เนาะนวดวันนี้หนวดนนี้นึงนี่กลายเป็นอดีตไปแล้วครับอดีตนี่เขาต้องปล่อยว่างแหละปล่อยว่างบ่บว่่างได้ปล่อยว่างบ่ได้เนาะคิดมากนกะมึงกับได้เลี้ยใจดิบอกถึงอนาคตงวดหน่าวันที่สิบหกนี่บาานี่ครับพ่อหอยแต่อนาคตงวดหน่าวันที่สิบหกนี่ เนียท่านพ่อหอยกับบมมี่ยันบอกเพราะว่าอันนี้เป็นข่วมฝันเด้อนี่เด้อแต่ว่าจะกีดเป็นจะไหนครับปลาพิจารณาเบิงคอยพิจารณาเบิงแต่ว่าข่วมฝันนี่ฝันว่าชิงนชี้ครับเลขมันคือสีย่างถูกเก่านี่แหละมันมาชิ่นชี้ไงมาเพิ่นมาให้เพิ่นว่าเลขมีมันกะธรรมดาผิดพลาดได้เพราะฉ่นเพิ่นว่าในข่วมฝันดิในข่วมฝันในข่วมฝันผิดพลาดได้ แต่ว่าเท่ากับบันเพี้ยนๆไปท่านเนี้ยไหว้พระสวดมนต์ว่าสันเพิ่นวานเพิ่นว่าในความฝันครับปูมาบอกมันบ่ครับมาบอกในความฝันกปูเป็นตาบะเขานี่แหละครับเออแต่ว่าเพิ่นกะให้เห็นล่างๆเพิ่นบอกให้เห็นอันนี้ในความบอกด้เห็นชัดบอกเลเห็นชัดเห็นพ่อหว่วเป็นปูแมนเพิ่นว่าค่อยไปค่อยเฮ็ดค่อยสร้างว้นสันเพิ่นวานครับืออ เพิ่มหาแนวทางไม่ชินชีแต่ว่าพอหอยอันนี้ควบฝันครับแต่ว่าเร่ตูที่เพิ่มมพมยยนมะห้มากเพิ่นมห้ยชินชีเรียบแบบนี้ครับห้มากศูนย์ห้าเจ็ดงวดนี่ศูนย์ห้าเจ็ดล่างสองเก่าโอ้ยห้ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวนี้แมนงวดนี่หาทั้งบนทั้งล่างเดอจกักสีแมนโมแมนกับพิจารณาเว้ยเอาไปเชี่ยวมือก่อนก็นกนได้ครับนะ พอว่าพอยั่หอยกะขี้เห็ดเนี่ยละอันตไปเมื่อวันี่รุดครับ <c oughs> แนวมันเป็นความฝันมันกะจัตทิวาจัางไดนเนาะครับผมแต่นให้แน่ว่าท่าเบืองขามากกะลอกเส้นบวมเล็ยๆ,ๆหน่อยหาลอตเตอรี่ไว้ <c oughs> บาทนี้คือว่าทำพิธีปูห้เห็ดปูหอยเห็ดทำพิธีปูหอยเห็ด, <c oughs> หดแต่ว่าจะ ไม่ไล้มือพนบพยูร้อยบเอาเอาบอกปูพนว่ายังไงกับจังสั่นหลังมาบ่กอยเนาะพนโบนะครับเพิ่อนเพิ่นจิมี่ไล่การผ้าไปเฮ็ดท่างไก่โห่ละแถวล้วแซ่เจลแต่ว่าอยู่นี่ปูบ่วหอยเฮ็ดบ่วหอยเฮ็ดปูว่าเศร้าเฮ็ดช้าวันนีเศร้าเฮ็ดช้าเพราะว่าหาบ่ทันได้ดีเถอะครับเออ่าแล้วฟ้องฟัองครูบาอาจารย์ครับผมได้ยินอยู่ได้ยินมนั่นอ่า ผู้ใหญ่บ้านเก่านี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเบาอยู่ว่าปูใบอยากให้พอหอยเฮ็ดเพราะว่าพ่อหอยคือเห็นนี่เนาะสภาพนี่เนาะยังจะของยังยังเจ็บยังป่วยอยู่แล้วกะเพิ่นว่าเคาะกัมยังบ่ทันเบิดยังบ่ทันได้เบิดก็เลยว่าแต่ว่ากัใกล้แล้วว่าชั่นเพิ่นว่าแต่ว่ากัใกล้แล้วใกล้แล้วให้เม็ดช่วงคอช่วงกัมก่อนอยากเฮ็ดจังค่อยเฮ็ดแป้งสั่นแม่นบ่แม่นครับแม่นปูเพิ่นตุ่นช่นี้เพิ่นหามไม่นก็เลยบ่อยากัน อย่าคัดเพิ่นไปเลยเพิ่นเป็นห่วงเพราะว่เพิ่นเป็นห่วงแมนครับเพิ่นยันสุขภาพบดีคันเฮาเฮ็ดอมันกับบแนนนอนเราครับมันบนแนนอนนืองกับพ่อหมายกมีแนวท่านแต่ความฝันดีเราเอาความฝันไปงวดนี่เอาความฝันไปเนาะค้อมฝันไปแต่ว่าความฝันนี่กะมันเคยชิวเคยเข่าอยู่ว่าไปแมนแมนแมนเพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮาสั่งคาภูเพิ่นมีแล้วมันดันใจเฮาเพิ่นอย่าเฮ็ดจากสั่งทิ้งสิละพี่น้องกั ้างเมือง่อหอยกับมิแนวท่าให้ไ้ท่อนี้ละศูนย์หเจ็ดวั 0, <า>ตทีพอไฟห้าเจ็ดอันนี้นาซิมเป็นบนบอกครับพ่อหวยฮะอ๋อ,อ,อแต่บางคนบอกว่าเด็กพมผันครับวันชิมันกินแล้วไม่ใข้ทวด้วยกันหัน <c oughs> ้นคันแล,ล้วมันลุ่มด แหวน,นนะว่ะแต่ก็มาตามรักที่เฮาปัดไว้ดีเปียเดี๋ยวเยว <c oughs> มื่อกี้ทรงซิกอีหยังทร <c oughs> งซิกอีหยังโอเคนี่เมื่อกี้เมื่อกีออกเลยบ่ได้ยินพร้อมอ่าเอาเอาโมไปแล้วเ,เนาะ <c oughs> เลข3าตัวกันมากะอะอาทิดว่าสิเป็นคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางบนนั่นละ่ <c oughs> ะแนวทางบ่เพาะอ <c oughs> ะไรอยา,ากพ่าแฮงบ่อยากเว้าหลายเว้าบ่ได้คันเพิ่นฮู้แล้วมันแวโลดครับ มันเวรดครับอย่าบอกไลยถอดซัำนี่ละตีเอาไปรุดศูนหาจิตกับสองเก้านี่แล้วเนาะแมนเอ้อืมครับนวี้ทางรอบมือครับขันึฮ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 ึวึฮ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 อฮึฮึฮึฮกฮึ่าฮึฮาฮยฮึฮาฮาฮ้าึฮาฮึฮึาึฮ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 ึขึฮึฮอฮม่ึฮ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 ้ฮึ่ึยึฮึฮ่ฮึ่ึฮึึ่ึฮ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  ศูนย์ห้าเจ็ดอ้าผมบอกเขียนบอกว่าเป็นบนหรือเป็นล่างเอาห้องต้องให้บอกล่างสองเก้านี่นะเนาะแมนโอ้โอ้โอ้อให้บอกอยู่ว่าล่างตั้งสองเก้าหาชื่อลอตเตอรี่ไว้ครับเลขกนาเลขล่างจะซื้อไว้รถร <c oughs> วัตติต,ติดศูนย์หาเจ็ดแมนวัตติติดชูนหาเจ็ดอยู่นาก็เอาวัตติติดชูนหาเจ็ดอยูน่นาก็เอาอยู่หลังก็เอาเอาค,เเาครับเบไงเลยครับลอตเตอรี่ล่องไปจับไว้เด้อเราครับยังระบายกันไป ยังละใบก็ว่าไปครัพ่อหอยเนาะพอได้ทุกข์นพอได้ยินเบี้ยได้พ่อหอยมีแค่นี้แหละเดือดใส่พ่อหอยซื้อัาไก่ก่นอนอ้าวนี่เด้อครับเลขฝันพ่อหอยสี่หนึ่งเจ็ดนะครับงวดวันที่สิบหกมิยหกหกนะครับแล้วกับตัวเลขนั่นสามตัวปูมะหอยไว้นะครับเอาไปศูนย์ห้าเจ็ดแล้วกับล่างสองเก่ายางละเม็ดยางละเม็ด นะครับสามตัวหนึ่งเม็ดสองตัวหนึ่งสามตัวหนึ่งหางสองตัวหนึ่งหางนนะครับแต่ว่าจังไดก็เป็นแค่แนวาทางเน่าท่างราพอหอยเนาะเอาไปเชียงดูฝันดูว่ากอนครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านแมนเอาอเดี๋ยวเดี๋ยวผอมซีหนึ่งเจ็ดเนี่ยคือว่าใอ้ทิ้งขันพวออกงวดบางนึงงวดนี้จะลืมตามคือว่าจังสั้นเออเพื่อนว่าจะชันละเอาติดไว้เพาหนึ่งคือจังไดแล้วแกอัน หน้ากันแล้วกันแต่ว่าพ็่จะเอาติดไว้เด้่ิซนเจ็ดนี่ผมจําได้ติดหูเลยเพ่อหอยบอกว่างวดวันหนึ่งนี่ที่ปูปูลงปูพุ่มพุ่ลงมากเป็นมาว่าซีนึงเจ็ดนี่ผู้ใดลบออกลบออก็ค่ยังอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อถ้ามารักษานี้ถ้าบอออกตรงงวดปุ๊บงวดต่อมา็ให้ตามพ่อะใคบอกผมมาจังสี่แมนครับเอาเขียนติดไว้จังไรนะหอยนะติดไว้จัหน่อยอ่ะแต่ว่าเนี่ยท่าเป็นตัวระวังนะหอยนะระวังระวังนะ เพราะว่าเลขแมนอีหลีคืดบบออกเลยนี่ครับเลขเลขที่หนึ่งเจ็ดนี่เป็นงวดที่แล้วนะครับที่แล้วเพราะว่าปูคุนมาแบบอภพิณิหานแบบแบบแบบเขาเรีนว่าแบบแบบนนะมาแบบบอกให้รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะมาแบบ ท่านที่ท่านท่านที่ท่านใดโอ้เว้ากับวัตถุจังซีวาอย่างไหนปัรจุดันท่านเกิดะเป็่นตาทิมว่าเป็นตาทิมให้พิจารณาเบิ่งอีกอันนึ่งพอหอยบอกผมที่พนาบอกว่าถ้าลักษณะจังซี่ที่เคยเป็นถ่าเบ่อออกตรงงวดที่ปูม่าแบบนี้ปุ๊บนี่ถ้ามันบ่อออกเสร็จงวดต่อมาให้ตามไวให้ตามไวครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อ่าเว้าสู้ฟัง ให้เป็นแนวทางน้าพ่อหอยแม่นครับแม่นครับผมอ่ะโอเคชัดเจนครับพ่อหอยครับเอ้าจังไรคนอีกะให้เฮ่งๆน้ะพ่อหอยเนาะโชคดีมั้ยทุกคนครับผมเอาจังไรละอบคุณพ่อหอยหลายๆครับผมหอยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ